โคตรสวยครับผู้ชมอยู่กับ Jazz GK รุ่นท็อปคันนี้ 1.5 RS ปี 2018 กับเลขไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับ ป้ายทะเบียน 1,500 ด้วยฮะชมนี่ฮะบอดี้เดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะครับ รับประกันให้ว่าไม่มีประวัติ ชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับคันนี้จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยนะครับ ภายในสภาพใหม่กริบนะฮะนี่ฮะจอกลาง touchscreen พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift มีให้ครบนะฮะนี่ครับเบาะหลังสามารถพับเก็บได้นะครับ Jazz GK ครับยังว่างอยู่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 8,400 บาทเท่านั้นใครสนใจรายละเอียดภายในภายนอกเพิ่มเติมนะครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับวันนี้ผมเอา Jazz GK ตัวหายากมาให้ชมกันครับคันนี้ item rare เลยนะครับอยู่กับ Honda Jazz 1.5 RS รุ่นท็อปสุดปี 2018 นะครับสีขาวแบบนี้และได้เป็นไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะครับ นี่ครับป้ายทะเบียนแท้นะครับ 1,500 ครับชมหายากสุดๆได้ป้ายทะเบียนไปด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับราคาเสนอขายแค่ 499,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนละ 8,400 บาทเท่านั้นที่ได้คันนี้ไปใช้งานเลยนะครับฟรีดาวน์ได้ครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับจัดทรงลงล้อมาพร้อมขายให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยหล่อไม่ต้องเอาไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปรับชมนะครับรายละเอียดออปชั่นภายในภายนอกแล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์คโครงสร้างกันนะครับใครอยากดูคันนี้หรือว่ามาทดลองขับนะครับรีบติดต่อมาที่ contact ด้านล่างมุมขวาเลยนะครับเข้ามาที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์ครับถนนสุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพนั่นเองมาหาเราได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามาไม่ถูกนะครับติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์ 0888994496 นะครับติดต่อท็อปธอร์ออโต้ได้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับโคมไฟใสๆสวยแบบนี้ได้มาเป็นโคมไฟ Full LED เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะฮะโลโก้ RSU ครบเลยนะครับป้ายทะเบียนได้เป็น 8 กน 1500 นะครับป้ายทะเบียน 1,500 ตรงรุ่นแน่นอนนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าครับซ้ายขวานะฮะคันนี้สเกิร์ตนะติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับ จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยเลยนะครับได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะฮะแล้วก็ตัวบริเวณซุ้มโป่งล้อนะครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีครับ ฝาหน้านะครับ เหลี่ยมสันนะฮะคมสวยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดคันนี้ได้เป็นสีขาวนะฮะสีขาวค่อนข้างสวยเลยนะชมนะครับด้านข้างนะครับเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามนะครับไม่มีรอยบุบนะฮะคันนี้รับประกันให้ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ part เดิม Honda ครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะฮะ part เดิมทุกบานกระจกไม่มีเปลี่ยนมานะครับไม่มีชนด้านข้างด้านหน้าด้านหลังมาแน่นอนนะครับเป็นรถคุณภาพเกรด A นะฮะที่บริษัทธอร์ออโต้เนี่ยคัดเข้ามาขายนะครับกระจกข้างนะฮะปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับสีดำตัดสลับกับสีตัวรถแบบนี้นะฮะเพิ่มความทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็สื่อถึงความเป็นตัวท็อปนะฮะมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยครบจบนะครับคันนี้รองรับกุญแจ smart keyless ให้เรียบร้อยมี push start ให้ด้วยนะครับนี่ครับชมด้านข้างนะฮะให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับกระจก part เดิม Honda นะฮะทุกบานเลยนะครับไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับรุ่นนี้หายากนะครับตามท้องตลาดตอนนี้นะครับมีค่อนข้างน้อยแล้วนะฮะไฟท้ายเดิมครับนี่ฮะหลอดฮาโลเจนนะครับสวยงามแบบนี้ตามสไตล์ Honda Jazz โฉม GK นะครับ เซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางด้านหลังมีให้ 2 จุดนะครับมาพร้อมกล้องหลังกล้องถอยนะครับ เส้นกะระยะก็มีให้เช่นกันนะครับเวลาถอยเข้าจอดซองในสถานที่ต่างๆนะครับก็สะดวกสบายนะครับไม่ต้องกังวลในการชนนะครับ กระจกด้านหลัง part เดิม Honda ครับไล่ฝ้ามาจะชัดแบบนี้นะครับมาพร้อมที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะฮะเส้นสายโครเมียมนะครับโลโก้ Honda โลโก้ Jazz นะครับอยู่สภาพเดิมแท้โรงงานแบบนี้นะฮะโลโก้ RSIV Tech ก็อยู่กับครบแบบนี้นะฮะมาเล่นตัวท็อปนะครับตัวท่อเนี่ยเขาแต่งมาด้วยนะชมนะฮะไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้นะครับ นี่นะฮะด้านหลังนะครับกว้างๆแบบนี้นะครับแจ๊สนะครับก็ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมในประเทศไทยเลยนะครับวัยรุ่นวัยเก่าเนี่ยชอบเอามาแต่งกันนะครับ คราวนี้ด้านหลังนะครับห้องเก็บสัมภาระกว้างแบบนี้แผ่นรองยางมีให้ครบนะฮะแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังนะครับสามารถพับเก็บได้ด้วยนะฮะ เวลาเราอยากใช้พื้นที่นะครับในการเก็บของนะฮะก็สามารถพับได้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับบริเวณรางน้ำนะฮะยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คอยู่เลยนะครับโช้คก็ค้ำฝาท้ายอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับนี่ครับชมสวยงามนะครับทุกจุดเลยนี่นะฮะซีลซิลิโคนนะครับ เล็บจิกเข้าเลยพี่ๆดูนะครับ สปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับ นะคุ้มจริงนะครับกับราคา 499,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 8,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับและดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.69% นะครับใครอยากได้นะฮะ Jazz GK ตัวท็อปสุดนะครับมีแค่หนึ่งเดียวนะในบริษัทธอร์ออโต้นะครับแล้วก็ยังว่างอยู่ด้วยนะฮะ มาดูตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับนี่ครับโครงสร้างนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวคดงอครับตะเข็บเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้ทุกจุดนะครับได้ไปคุ้มจริงๆนะฮะเอาไปขับขี่เนี่ยโคตรเท่เลยผมอยากได้เลยนะฮะซื้อไปเก็บสักคันนะครับซื้อไปใช้งานนะครับขับขี่ไปทำงานขับไปเที่ยวนะฮะออกทางไกลหรือว่าขับในเมืองก็ตอบโจทย์นะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะฮะและได้ป้ายทะเบียน 1,500 ตรงรุ่นไปด้วยนะครับ นี่ครับน็อตเสาบีนะครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฮะสติกเกอร์บอกความดันลมยางนะครับอยู่สภาพเดิมแบบนี้ครับนี่นะฮะรายละเอียดนะครับน็อตเสา A นะครับหรือว่าน็อตที่ประตูทุกอย่างนะครับไม่มีรอยแกะแงะนะครับมี mark แต้ม QC มาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นรถประวัติศูนย์นะครับที่เข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ตามระยะแน่นอนนะฮะนี่ฮะโอ้โห ใครอยากได้นะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้คำปรึกษาเลยครับนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับบริษัทธอร์ออโต้ได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับนะก็ออกรถได้ทุกจังหวัดนะครับใครไม่สะดวกขึ้นมารับรถด้วยตัวเองนะครับเรามีบริการรถสไลด์ให้นะส่งตรงถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะไม่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพอะไรนะครับค้าขายเจ้าของกิจการพนักงานบริษัทพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าข้าราชการนะครับ ก็ออกรถได้ขอคนที่มีรายได้เป็น2เท่าของค่างวดรถนะครับอย่างคันนี้ตีไปผ่อนเดือนละประมาณ 8,400 บาทนะครับก็ขอคนที่เงินเดือน 17,000 นะฮะขึ้นไปนะครับออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับนี่ฮะ ตะเข็บแมงดานะครับโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีชนมาแน่นอนนะฮะ สบายใจได้นะของเรานะครับบริษัทธอร์ออโต้นะครับก็จะคัดรถสวยนะครับที่คุณภาพมีแต่เกรด A ไม่มีเกรดเอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะพี่ๆรับประกันให้นะครับก่อนไปรถนะครับเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาตรวจรถให้ฟรีนะฮะครอบคลุมนะครับอารมณ์อะไหล่ทั้งคันเลยนะครับ อ่ะ นี่ฮะตะเข็บเป็นอาร์คนะครับสวยงามแบบนี้นะฮะ499,000 บาทพี่เอาไปเลยนะครับไม่ว่าซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์เนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับเอกสารใช้ เอกสารไม่เยอะนะครับนะบางคนใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวพอแล้วนะครับ นี่ครับน็อตเสาบีนะครับสวยงามนะฮะไม่มีรอยแกะแงะนะครับทั้งบนและล่างแผ่นเพลทนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับและได้ไมล์แท้โครงสร้างเกรด A แล้วก็ไมล์ 60,000 โลเท่านั้นไปใช้งานคันนี้ปี 2018 นะครับพี่ๆเฉลี่ยการใช้งานดูต่อปีนะครับตีไปว่าคันนี้ออกมา 7 ปีนะครับปี 2018 เฉลี่ยการใช้งานต่อปีนะครับไม่ถึงหมื่นโลถือว่าใช้งานน้อยมากแล้วก็จัดแต่งเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กนะครับหรือว่าสเกิร์ตสปอยเลอร์มาครบเลยนะครับ พาชมโครงสร้างกันรอบคันแล้วนะครับต่อไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในนะครับ ภายในนะครับได้เป็นเบาะหนังขออภัยครับเบาะผ้านะฮะทรงสปอร์ตแบบนี้สภาพโคตรใหม่เลยพี่ๆดู นะฮะสภาพใหม่กริบเลยนะครับ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control มีให้มาพร้อมเกียร์ paddle shift นะครับปุ่ม push start มีให้ซ้ายมือครับแล้วก็ Econ Mode มีให้นะฮะ traction control การลื่นการถลายนะครับด้านข้างนะครับแผงควบคุมกระจกนะครับจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานออโต้ฝั่งคนขับนะฮะมีระบบ central lock ให้กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะสตาร์ทรถให้ดูนะครับผู้ภายในเงียบมาก นะฮะขับขี่แบบเท่ๆเลยนะครับ อ่ะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ซ้ายมือได้เลยครับ นี่ครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตนะครับสีขาวตัดสลับกับสีน้ำเงินแบบนี้นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมด้านขวามือครับ 67,964 กิโลเมตรครับนะก็ไม่มีกลับไมล์กรอไมล์แน่นอนนะครับเอาทะเบียนไปเช็คที่ศูนย์ได้นะครับของเรานะครับรถทุกคันนะตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับเราซื้อสดเข้ามานะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับเล่มอยู่ที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะฮะพี่จะได้รถเกรด A ที่มีคุณภาพเอาใช้งานกันต่อได้ยาวๆ10 ปี 15 ปีแน่นอนนะครับ อ่ะมาที่ตัวเครื่องเสียงนะครับระบบจอนะเครื่องเสียงทัชสกรีนนะครับมาพร้อมกล้องหลังกล้องถอยนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับนี่ฮะกล้องหลังกล้องถอยนะครับมีเส้นกะระยะให้แบบนี้เลยนะครับนี่ปรับระดับมุมมองได้3ระดับอีกต่างหากใกล้ไกลนะครับแล้วแต่การใช้งานของพี่ๆเลยเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นระบบแอร์ครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยที่สัมผัสนะฮะระบบทัชสกรีนนะครับนี่ จิ้มแค่นี้นะครับ สีดำ Piano Black นะครับก็สวยงามนะแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับด้านล่างนะใหม่ๆนะครับ รูเสียบชาร์จ power outlet มีให้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ที่วางของนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่วางแก้วมีให้2ใบคู่หน้านะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้ครับเบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับตัวระบบคอนโซลนะครับก็สวยๆใหม่ๆแบบนี้ไม่มีรอยขูดขีดนะครับเบาะไม่มีช้ำนะพี่ๆดูไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับได้เบาะทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับแล้วก็ภายในสวยๆนะสำหรับตัว Honda Jazz นะฮะ ไฟนะครับเปิดปิดได้นะครับปกติครับแอร์แบ็กคันนี้มีให้2ใบคู่หน้านะครับ อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้านะฮะตัวท็อปสุดนะครับก็ ฟังก์ชันจัดเต็มนะฮะแล้วก็ขับขี่สนุกนะสำหรับตัว Honda Jazz นะครับรุ่นนี้นะครับ 1.5 RS นะครับโฉมนี้โฉม GK หายากแล้วนะในท้องตลาดนะครับนี่ครับเบาะด้านหลังนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะฮะเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะก็ไม่ค่อยได้ใช้งานจริงๆเพราะว่า ขับต่อปีนะครับเฉลี่ยการใช้งานไม่ถึงหมื่นโลเลยนะฮะเบาะหลังนะครับกว้างๆแบบนี้ครับนี่ฮะภายใน legroom กว้างๆนะฮะก็นั่งสะดวกสบายนะครับ คันนี้ 499,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 8,400 บาทเท่านั้น นะครับรอให้พี่ๆมาจับมาจองเป็นเจ้าของอยู่นะครับใครอยากได้คันนี้รีบติดต่อมาที่ 088-899-4496 นะครับหรือจะ add Line ID มาก็ได้นะครับ TOPPRP92 นะครับติดต่อผมท็อปธอร์ออโต้ได้เลยนะครับเข้ามาชมรถได้นะครับอยู่ถนนสุวินทวงศ์เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับธอร์ออโต้ของเรามี2สาขานะครับฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับก็จะมีรถจอดวางขายในสต็อกประมาณ300คัน200คันประมาณนี้นะครับก็ให้พี่ได้เลือกชมกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับใครที่กังวลนะฮะเรื่องระบบปัญหารถมือสองนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ด้วยใช้งานกันยาวๆ2ปีเต็ม นะฮะ2ปีเต็มนะครับไม่ใช่1ปีนะพี่นะฮะประกันเครื่องเกียร์จากฟิตแมนนะครับใช้งานได้2ปีเต็มนะครับพร้อมบริการฉุกเฉิน1ปีนะครับแถมให้เลยนะฟรีๆถ้าพี่ไปซื้อเองนะครับ 20,000 up แน่นอนนะผมบอกไว้เลยนะครับคันนี้ออกได้นะครับจัดไฟแนนซ์จัดได้เต็มนะครับนะใครที่ไม่อยากใช้เงินออกรถนะครับก็สามารถใช้ได้สามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเดียวนะจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 8,400 บาทประมาณนี้คร่าวๆให้แล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากผ่อนน้อยลงนะครับสามารถดาวเข้ามาได้นะอันนี้ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่าจะดาวเท่าไหร่ทักมาให้ผมคิดราคาเรทผ่อนให้นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Honda iVTEC นะฮะ 1.5 ลิตรเป็นเบนซินล้วนนะครับก็การขับเครื่องดีนะครับแล้วก็ขับขี่แรงๆขับขี่สนุกนะครับอันนี้ระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะฮะมีให้ครบคันเลยนะครับคันหน้านะครับสภาพรูกลมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวครับสำหรับตัวโครงสร้างนะครับทำงานได้ปกตินะครับแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวเขาให้ช่างเขาเช็คให้นะครับเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบแบตเตอรี่นะครับเช็คให้ครบจบหมดเลยระบบเบรกนะครับที่เสียตังค์นะครับซื้อไปนะครับใช้งานต่อได้ยาวนะครับนะผมจะเลือกรถที่ดีสุดให้พี่นะครับ เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับตรวจรถให้ด้วยนะครับ สำหรับฝาหน้านะครับสวยงามแบบนี้นะฮะน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับแล้วก็รูระบายอากาศกลมสวยนะครับนี่ลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนสวยงามนะครับนี่นะ ก็ได้คันนี้ไปคุ้มจริงนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Jazz GK คันนี้ตัว Top Secret หรือว่าตัว Rare Item นะฮะหายากสุดๆครับพี่ๆบนท้องตลาดตอนนี้เพราะว่าตัว Jazz เนี่ยเขาเลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะแต่รูปทรงดีไซน์อะไรของเขาเนี่ยสวยมากนะผมชอบเลยนะครับไฟหน้านี่ก็ไฟ daytime เปิดปิดตอนกลางคืนนะขับขี่ซิ่งๆเลยสนุกเลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่อยากได้รีบติดต่อมาหาผมท็อปธอร์ออโต้นะครับที่ contact ด้านล่างมุมขวานะครับ 0888994496 นะฮะหรือ add Line ID มาก็ได้นะครับ TOP PRP 92 นะครับยินดีตอบให้ 24 ชั่วโมงเลยนะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ